อันนี้คือหอม แครอท สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้า มาในซาจันสิพามาเฮ็ดสปาเกตตี้อย่างง่ายนะคะ เครื่องปรุงก็หาได้ในครัวเรือนของเราในราคาไม่มีอะไรมากมายค่ะ มาดูกันค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไร อันนี้แครอทนะคะ แครอทหั่นเต๋า หมูสับค่ะ หมูสับ อันนี้ซอสพริกนะคะ ซอสพริก อันนี้มะเขือเทศ มะเขือเทศหั่นเต๋า หอมหัวใหญ่กับหั่นเต๋าคือกันจ้า ซอสจันที่ใส่ซอสพริกกับอัน ซอสอันนี้คู่กันเนาะค่ะเนาะ ซอสมะเขือเทศคู่กัน ซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ พริกไทยเนี่ยก็เหยาะใส่เนาะจะได้หอมๆ ซีอิ๊วขาว เครื่องปรุงในครัวเรือนเท่านั้นแหละค่ะ อันนี้สจันเอาแป้งนัวกับน้ำตาล เนาะ น้ำตาลใส่ไว้ เส้นเนี่ยสจันสิใช้เส้นของยี่ห้อนี้นะคะ ต้มประมาณสิบนาทีค่ะ เส้นยี่ห้อนี้เหนียวนุ่มอร่อยนะคะ หมักไผหมักมันเนาะ หมักอะไรก็จัดเอาจ้าพี่น้อง ตอนนี้สจันก็ต้มกำลังต้มน้ำอยู่ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ค่อยเอาเส้นลงต้มประมาณสิบนาที น้ำเดือดแล้วก็เตรียมเส้นสปาเกตตี้นะคะ ลงไปต้ม เราจะใช้ประมาณสองที่เนาะ น้ำเย็นค่ะ อาจารย์จะเอาเส้นมาใส่นี้นะคะ เอาเส้นออกมานอกน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นไปเลย เส้นมันจะสีเหนียวนุ่มนะคะ ขั้นตอนของการต้มเส้นก็เรียบร้อยนะคะสจันแช่น้ำไว้จังหน่อยจังเยอะ สาวเอามาไว้ให้มันเสด็จน้ำจ้า ใส่น้ำเย็นเยอะปะไปน้ำราดสปาเกตตี้กันต่อจ้า ไปเลยค่ะ จะใช้น้ำมันพืชนะคะสักนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะเนาะ อันนี้เครื่องสจันเนาะ ส่วนผสมนี่ก็เท่าๆกันนั่นแหละจ้า น้ำมันเดือดแล้วเนาะ สจันก็จะเอาไอ้หอมลงไปผัดก่อน หอมไปผัดก่อนจ้า อาจจะไฟแรงนะคะ ไม่เอาไฟแรงเนาะ ลมแห้งด้วยฝนไฟ จะจันได้เนยหวาน กะว่าหอมยาซุกอะไรเนาะ ก็เอาหมูลงเลยค่ะ หอมเลยค่ะเนาะ กะว่าหมูสุกแล้วก็เอาลงไปเลยค่ะมะเขือเทศกับแครอทใส่เลยค่ะ ตามไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ทีนี้ก็ปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรสพระจันทร์ก็จะใส่อันนี้ก่อนค่ะ ซีอิ๊วขาวก่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะกะกะเอาได้พี่เนาะ กะกะเอา ซอส กะเอาเลยจ้า หอย น้ำปลาได้จักหน่อย เดี๋ยวจะไงจังเซอร์ซอส ผัดให้มันเข้ากันก่อน อันนี้น้ำตาลเนาะน้ำตาลกับแป้งนัวนิดหน่อยจ้าเขาเขียนมักหวานเขาเขียนกับเจอหวานแดง นะคะ ชอบหวานจ้า ซอสก็ลงเลยค่ะ นี่คือซอสมะเขือเทศนะคะ พอมันข้นไล่ก็เอาน้ำเซอร์เด้อมันข้นไล่ก็เอา น้ำนะคะจากนิดหน่อยน้ำเปล่าค่ะ อันนี้เนยหวานนะคะเซอร์จันสีเซอร์จักหน่อยเนาะลืมเซอร์ก่อนไป ลืมใส่ตอนผัดนะคะใส่ตอนหลังได้ไหม น่าจะได้เนาะ น่าจะหอม อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้เรียบร้อยค่ะ น้ำสปาเกตตี้อย่างง่าย แซ่บๆหอมพริกไทยนะคะ เหนียวเหนียวพอดีเนาะ จ้าโอเคจ้าเอาเส้นใส่แล้วนะคะ น้ำราดแล้วนะคะ น้ำสจัน เยอะหน่อยเพื่อน เรียบร้อยค่ะสปาเกตตี้ ไปไปกินนำกันจ้า แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนค่ะวันนี้มาพบๆกันกับสาวจันมาดามภูไท Channel สาวภูไทหัวใจมักม่วนอีกแล้วนะคะวันนี้สาวจันกับพาพี่น้องมานั่งอยู่หน้าบ้านหมองเก่าเลยจ้าพี่น้องจ้าเพียงแค่ว่ามื้อนี้มันยังเว้นกว่าเก่าเนาะก็เลยได้เห็นดอกไม้สาวจันแน่นะคะ ดอกไม้งามๆข้างหลังสาวจันเนาะเมื่อนั้นสาวจันนั่งอยู่ในตะวันมันค่ำนะนะจ๊ะมันเลยไม่ได้เห็นเนาะมันมืด มาค่ะมื้อนี้สาวจันพามากินสปาเกตตี้นะคะมื้อนี้กินอาหารฝรั่งนะจ๊ะ ลงมือเลยค่ะ พี่น้องว่าสาวจันสิกินเบิดบ่เนี่ย ลืมเอาทิชชู่มา เลือกเอาพี่น้อง แซ่บนะคะสาวจันเฮ็ดเอง เฮาก็เห็นรสที่เฮาชอบนั่นล่ะค่ะ มันจั่งสิแซ่บเนาะ เส้นสาวจันลวกส่ำนี้นะมันสินุ่มนะคะอ่ะมุนล่ะว่าสิไม่มุนพี่น้อง มุนล่ะ เขาบอกว่าม้วนกิน มันจังกินง่ายบ่บุ แต่สะจันก็ไม่ค่อยได้มุน ตักกินตักกินเลย ดูดไปดูดมากระเด็นเข้าตาใช่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เบิดเยอะได้เนาะ ค่ำแล้วเพื่อนๆ คือฝนจะตก ท้องฟ้าดำ เสือสะจันก็บ่ได้หดต้นไม้ คิดว่าฝนสิตกเนาะ ก็บ่ตกเหี่ยวบ่ล่ะ มาเรียนสะจันว่าสิไปหาเห็ด บ่ได้ไปซ้ำจ้ะ เอ่ยแล้วบอกว่ามันเศร้าออกล่ะพี่น้อง น้ำหมดแก้วหนึ่ง น้องจ้าวันนี้สาวจันสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์หาตะไคร้มาปักให้สาวจันน้ำนะคะพวกเรามาเบิ่งมือกับกดติดตามสาวจันได้ด้วยจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เวลาสาวจันได้คลิปมือลงไปเนี่ยพี่น้องก็จะได้ไม่พลาดเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันนี้วิวบรรยากาศ ข้างบ้านสาวจันนะคะ